ข่าวดีวันนี้มีเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะและวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด รับเพิ่มอีก สอง รายการรวมเป็น สามพัน บาท สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ค่ะมาแจ้งข่าวให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะวันนี้มีเงินเข้าค่ะแต่ก่อนไปรับชมนะว่าใครจะได้บ้างนะคะและก็อีกสองรายการให้หลังเนี่ยเป็นค่าอะไรนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารค่ะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม หกห้า ค่ะกรมบัญชีกลางนะคะได้เติมเงินช่วยเหลือนะคะเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะในส่วนของส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนั้นนะคะจะได้ครัวเรือนละไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทค่ะใครที่ลงทะเบียนและใช้น้ำใช้ไฟ ไม่เกินกำหนดนะคะจะเข้าบัตรแล้วก็สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดหรือว่าจะสะสมยอดเอาไว้ใช้ในช่วงใดก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเขายังไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะและภายในสัปดาห์นี้นะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด นะคะก็จะมีเงินเข้าเพิ่มอีกสองรายการนะคะนั่นก็คือกลุ่มของคนที่เป็นอสมแล้วก็อสสนะคะรายการแรกนั้นนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ค่ะก็จะเป็นค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะคะตกเบิกย้อนหลังให้ สอง เดือนค่ะนั่นก็คือในช่วงของเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะซึ่งจะได้รับนะคะเป็นเงินเดือนละ ห้าร้อย บาทค่ะรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะและก็ในรายการที่สองช่วงปลายเดือนนะคะก็จะได้รับอีกหนึ่งรายการนะคะนั่นก็คือค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของอสมแล้วก็อสสเหมือนเดิมนะคะจะได้รับตกเบิกย้อนหลัง สี่ เดือนด้วยกันนะคะนั่นก็คือมิถุนายนจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมอีก สองพัน บาทนะคะซึ่งพี่ๆอสมแล้วก็อสสนั้นนะคะจะได้รับรวมเดือนนี้ก็คือ สามพัน บาทนั่นเองนะคะเป็นค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามใครที่ได้รับเงินแล้วนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะเพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมอยู่นั่นเองนะคะว่าเออบางคนก็อยู่ไกลนะคะไม่ได้ไปกดนู่นนี่นั่นนะคะไม่ได้ไปรูดซื้อสินค้านะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเงินในส่วนตรงนี้จะไม่หายไปไหนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนอยากให้บุ๋มตามข่าวหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ